ตื่นเช้าขึ้นมามื้อนี้ก็อากาศสดชื่นเย็นสบายดีจ้าพี่น้อง ฟังเสียงนกเสียงกาจ้า เข้าครัวมาเฮ็ดกับข้าวต่อจ้าพี่น้อง สิเฮ็ดห่อข้าวให้หลาไปกินโรงเรียนจ้า มื้อนี้ยายเอก็สิได้ผัดกะหล่ำใส่ไข่จ้าพี่น้อง ใส่น้ำมันลงไป ใส่กระเทียมกับพริกที่เราตำไว้จ้าพี่น้อง เอาลงมาผัดให้หอมจ้า แล้วยายเอใส่กะหล่ำจ้าพี่น้อง แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจนกะหล่ำเรายุบขึ้นแล้วจ้า กะหล่ำยุบแล้วจ้าพี่น้องยายเอก็สิมาตอกไข่ใส่จ้ามื้อนี้ยายเอใส่ใส่ไข่สองหน่วยจ้าพี่น้อง ยายเอก็สิผัดไข่กับกะหล่ำใส่กันจ้าพี่น้อง ยายเอจะปรุงจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลจ้า ใส่เกลือ รสดี ซอสหอยจ้ะพี่น้อง แล้วก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้า ผัดไข่ใส่กะหล่ำของยายเอก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ยายเอซิมเบิ่งแล้วจ้า รสชาติก็แซ่บแล้วจ้าพี่น้องแล้วยายเอก็สิปิดเตาแล้วก็เตรียมตักใส่ห่อข้าวให้อีหล่าเอาไปกินโรงเรียนแล้วจ้า ยายเอก็สิตักกับข้าวราดเลยเด้อจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วจ้าห่อข้าว บัดนี้ก็สิไปหาถุงมาใส่ให้จ้ะพี่น้อง จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า